สวัสดีทุกคน ข้อมูลและบริการการวิเคราะห์จะติดต่อคุณ System GURU.Markets เริ่มจากข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน มาดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวโดยละเอียดเพิ่มเติมอีกหน่อย หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราเสนอให้พิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ขององค์กรอย่างรอบคอบ ตอนนี้เรามาวิเคราะห์ตัวบ่งชี้พื้นฐานหลักของบริษัทกันดีกว่า Dine Brands Global Inc ที่คือ DIN บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลณวันที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Dine Brands Global Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Public Catering มีองค์กร ห้าสิบหก แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบซึ่งเป็นตัวแทนมาก เราจะเห็นการตัดสินใจตามผลลัพธ์ของวิดีโอ ผลลัพธ์โดยรวมของบริษัทที่เป็นปัญหาคือ หกจุดห้า จาก สิบ คะแนน ผลลัพธ์โดยเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดห้า คะแนน ถ้ามองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยทั่วไป เราจะสังเกตได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมคือ หนึ่งจุดเก้า คะแนน เทียบกับคะแนน หกจุดห้า คะแนนสำหรับ Dine Brands Global Inc เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Dine Brands Global Inc และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าหุ้น Dine Brands Global Inc มีพลวัตลบร้อยละ ห้าสิบหกจุดหก เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ สามจุดสี่ สิ่งนี้ไม่ได้ระบุสิ่งใดอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Dine Brands Global Inc มีมูลค่า ศูนย์จุดสองเก้า พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ หกร้อยยี่สิบสอง พันล้านดอลลาร์ Dine Brands Global Inc มีส่วนแบ่งร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ด และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสองหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ของหมวดหมู่ย่อยคือ สี่สิบ พันล้านดอลลาร์ Dine Brands Global Inc คิดเป็นสัดส่วน ลบ ศูนย์จุดห้าสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าในงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Dine Brands Global Inc ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าการแลกเปลี่ยน เท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ด มูลค่าตามบัญชีคือลบ ศูนย์จุดห้าสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อย แยกลบหนึ่งจุด องค์กรที่ได้รับการวิเคราะห์ไม่มีภาระผูกพันทางการเงิน ส่งผลให้ระดับภาระหนี้ของบริษัทอยู่ในระดับดีมาก สอง คะแนน อัตราส่วนของราคาตลาดของบริษัทต่อกำไรคือ สี่จุดเจ็ด ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ การประเมินราคาแลกเปลี่ยนเป็นตัวบ่งชี้กำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรประเภทย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ หกสิบสาม ล้านดอลลาร์ คาดว่ากำไรในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันถึง ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดการไว้เมื่อเปรียบเทียบกับในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ราคาของบริษัทต่อยอดรายได้คือ ศูนย์จุดสี่ ค่าเฉลี่ยในหมวดย่อย สอง ซึ่งต่ำกว่าหมวดย่อยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อรายได้ โดยเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี หนึ่ง คะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันถึงร้อยละ ยี่สิบหก การประเมินตัวบ่งชี้ยอดขายในอนาคตโดยประมาณเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินความสามารถในการทำกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้แสดงให้เห็นความแตกต่างระหว่างราคาแลกเปลี่ยนปัจจุบันของบริษัท Dine Brands Global Inc อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนเงินทุนตลาดต่อพนักงานบริษัทคือ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดสอง การประเมินปริมาณเงินทุนในตลาดต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัทในประเภทย่อย ยอมรับได้ ศูนย์ คะแนน กำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ หกสิบสามจุดสี่ พัน ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย เก้าจุดเก้า พัน ดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ ห้าร้อยสามสิบแปด การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งการขายต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ สี่ร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นสั้นร้อยละ สิบแปดจุดเก้า โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยร้อยละ สามจุดหนึ่ง นี่คือการประเมินมูลค่าของการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยและยี่สิบห้า ของบริษัท Dine Brands Global Inc ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีมูลค่าสูงกว่าหลักทรัพย์ของบริษัท Dine Brands Global Inc ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายที่เป็นเอกฉันท์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่ ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างประมาณการปัจจุบันและการคาดการณ์ที่เป็นเอกฉันท์อยู่ที่ประมาณร้อยละ สี่สิบหก มาดูตารางการสั่งซื้อกันใครๆก็ใช้ได้ ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางลำดับประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ ในฤดูกาลที่กำหนดโดยข้อมูลและระบบการประเมินการอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอน ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ จากผลการวิเคราะห์หุ้นของบริษัท Dine Brands Global Inc ระบบการให้คะแนนอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดคำสั่งซื้อที่ราคา สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้น คำสั่งถูกเปิดเนื่องจากบริษัทมีการประเมินมูลค่าค่อนข้างสูง การประเมินของบริษัทดำเนินการโดยใช้แบบจำลองการประเมินดัชนีของอาคิม ตั้งจุด Take Profit ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาที ตั้งจุดหยุดขาดทุนไว้ที่ สิบหกจุดสี่แปด ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดย Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นข้อตกลงจะปิดลงอย่างอิสระเมื่อสิ้นสุดการซื้อขายในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ สัญลักษณ์ เอส จี เป็นคำสั่งขายที่สมดุล วิดีโอในคำสั่งซื้อยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว เมื่อปิดคำสั่งใดคำสั่งหนึ่ง พื้นฐานหรือสมดุล ลำดับที่ตรงกันข้ามได้รับการแก้ไขโดยอัตโนมัติ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และสำหรับการใช้ข้อมูล และระบบอ้างอิง GURU.Markets